เอาละครับวันนี้ผมจะมาสอนติดตั้งตัวฟรีนะครับหรือว่า ตัวลงผ่านคอมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนมีไฟล์ตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็ กด next นะครับ แล้วก็ติ๊กหัวข้อตรงนี้นะครับผม กดนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็รอทำการติดตั้งให้เสร็จนะครับ ซึ่งตรงนี้แล้วแต่เครื่องนะครับว่าจะเร็วหรือจะช้านะครับ อันนี้แล้วแต่ตัวเครื่องจริงๆนะครับ ปุ๊บ หลังจากที่ตัวแอปทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ โอเค หลังจากที่ตัวแอปทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดที่ตัวแอปขึ้นมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็กากบาทที่เรียบร้อยนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับผม select นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วหาคำว่านี่นะครับ data นะครับผม แล้วก็ คำว่า to นะครับ หัวข้อ to นะครับ แล้วก็ Manager App นะครับ เราทำการโหลดสักครู่นะครับ ตอนนี้รอมัน ทำการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะนานหรือจะ ช้าแค่ไหนนะครับ โอเค หลังจากที่ตัวแอปทำการเด้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้ทุกคนนะครับเลื่อนหาคำว่า Free Fire นะครับ คลิกขวาหนึ่งทีนะครับ กด Restore App Data นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วหาคำว่า Choose นะครับผม แล้วก็เลือกไฟล์ของเรานะครับ ในตัวที่ผมทำลิงก์แจกไปนะครับ กด 1 ครั้งหรือลากลงมาก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ แล้วกด Open นะครับ ซึ่งผมอธิบายไว้ตรงนี้ก่อน หลังจากที่เรากด Continue นะครับ เครื่องจะล้างเครื่องจะปิดเครื่องทันทีนะครับ และหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีคำว่าหน้าสวัสดีนะครับ ก็ขั้นตอนตรงนั้นเนี่ยจะทำง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำก็คือปัดขึ้นแล้วก็มีภาษาไทยให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยทั่วไป แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ขั้นตอนไหนที่เกี่ยวกับการล้างข้อมูลให้ทุกคนกดไม่นะครับ หรือสำรองข้อมูลให้ทุกคนกดไม่นะครับ นี่คือข้อเสียของตัวฟรีนะครับ ก็คือมัน กดพลาดครั้งเดียว ซึ่งตัวซื้อก็เป็นเหมือนกัน ถ้าเรากดพลาดนะครับ มันก็จะล้างเครื่อง แต่ณปัจจุบันเนี่ยมันมีสูตร backup สูตรอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ทำให้ไม่ต้อง กด หรืออะไรเลย แค่ปัดหน้าสวัสดีขึ้นมา แล้วก็ทำการล็อกอินในคลาวด์แล้วก็กดแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็สามารถเข้าใช้ตัวเกมได้ตามปกติ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงกับการรีเครื่องหรือโดนล็อกไอคลาวด์เลยนะครับ ซึ่งสูตรนี้จะมีเฉพาะตัวซื้อนะครับ ส่วนตัวฟรีเนี่ยผมย้ำอีกรอบนึงนะครับ หลังจากกด continue นะครับผมตัวนี้นะครับ ปุ๊บเครื่องจะดับทันทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะขึ้นหน้าสวัสดีให้ทุกคนเลือกภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อ่านหัวข้อให้ชัดเจนทุกหัวข้อนะครับ ตัวฟรีเนี่ยข้อเสียคืออาจจะเล่นได้ประมาณ 1-7 วันนะครับ แล้วโดนแบนเนาะเพราะว่าเป็นไฟล์ฟรีนะครับ ไม่ใช่ว่าไฟล์ซื้อ ทุกคนต้องเข้าใจหัวข้อตรงนี้กันด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวมาโวยกับผมเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะ อธิบายตัวซื้อให้ฟังแล้วกันครับว่า ตัวซื้อเป็นยังไงนะครับ เรื่องของตัวซื้อเนี่ยก็ จะมีรูปแบบที่ ดีกว่าตัวฟรี ดีตรงที่ว่า วิธีการลงนะครับ แล้วก็การใช้งานง่ายกว่าเยอะนะครับ เพราะว่าเนี่ยตัวฟรีเราต้องมาทำอะไรเยอะแยะถูกไหมครับ ส่วนตัวซื้อเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยครับ แค่กดคลิกเดียวนะครับ แล้วก็ลูกค้าต้องมีคอมด้วยนะ ข้อแรก อย่างที่2เนี่ยผมเป็นคนลงไปทำในตัวเครื่องให้นะครับ ลูกค้านั่งเฉยๆเลยนะครับ อย่างที่3เนี่ยลูกค้าแค่เตรียมนิ้วในการกดปัดหน้าจอขึ้นแล้วก็ใส่รหัส iCloud นะครับในการเข้าใช้งาน ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาอุดหนุนผมกันนะครับ ราคาก็ไม่แรงก็เหมือนว่า 1 ตัวก็ตกอยู่ประมาณ 550 นะครับ เพราะว่าผมลงให้ด้วยนะครับอาจจะลดหย่อนมาได้ก็คือเหลือ 5500 นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe นะครับ วันนี้ผมอัดเรียวๆเลยเสียงพัดลมเต็มปื้ดเลยอะทั้งแอร์ทั้งพัดลมอะ โอเค ยังไงก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่ผมสอนสำหรับ คนที่ยังลงไม่เป็นนะครับ แล้วก็ซื้อไฟล์มาแล้วยังทำไม่เป็นนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งตัวซื้อจะไม่ใช้ Amazing ตัวนี้นะครับ เพราะทำยากมันจะติดหลายอย่างมากมายเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีครับ